ภาพอบอุ่น ปู่ไพวงษ์ให้กำลังใจแอฟทักษอรและหลานปีใหม่ กำลังใจจากเพื่อนสนิทพี่น้องวงการบันเทิงถูกส่งให้กับนางเอกสาวแอฟทักษอรอย่างท่วมท้น หลังสูญเสียคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญจากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง บรรยากาศสวดพระอภิธรรมคุณพ่ออนุสรณ์ภักดิ์สุขเจริญ ณ วัดธาตุทอง ซึ่งเป็นคืนแรก มีบุคคลจากหลายวงการเดินทางมาแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยกันอย่างเนืองแน่น รวมถึงสงกรานต์เตชะณรงค์อดีตสามีที่เดินทางมากับคุณพ่อ หรือคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์มาให้กำลังใจแอฟทักษอรอดีตลูกสะใภ้และทุกคนในครอบครัวภักดิ์สุขเจริญ ซึ่งคุณปู่ไพวงษ์ได้กอดหลานสาวน้องปีใหม่ และภาพของแอฟทักษอรอดีตลูกสะใภ้มานั่งคุยกันอยู่สักพัก โดยคุณปู่ได้เขียนแสดงความอาลัยต่อคุณตาอนุสรณ์ว่า ขอให้ไปสู่สุคติ คุณตาอนุสรณ์คุณตาลาปีใหม่ไปสวรรค์แล้ว ต้องบอกว่าเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจมากๆ ความผูกพันของสองครอบครัวยังแน่นแฟ้นเหมือนเดิม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ